ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูตรี
มาครับนักเรียนลองมาทบทวนความรู้ที่เราได้จากการศึกษาใบความรู้ทั้ง2ใบความรู้ที่ผ่านมานะครับ ลองมาทำใบกิจกรรมเนาะ นะครับผมให้นักเรียนตอบคำถามหรือปฏิบัติตามคำสั่งของใบกิจกรรมแต่ละข้อ คำสั่ง ข้อแรกมวลคืออะไรพอสไว้ก่อน มวลคืออะไร พอสคือหยุดไว้ก่อนนะครับหยุดไว้ก่อน แล้วลองตอบเองก่อนที่จะมาฟังเฉลยนะครับหรือแนวทางการตอบพร้อมกัน มวลคืออะไรstop คิดเขียน โอเคนะครับสมมติว่าเสร็จแล้วนะครับมวล คือนะครับผมปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบเป็นวัตถุ ปริมาณ เนื้อ ของสสาร ทั้งหมด ที่ประกอบเป็นวัตถุ นะครับผมมวล มีหน่วยเป็นอะไรนะ จำได้ไหม มีหน่วย เป็น กรัมนะครับผม หรือกิโลกรัมก็ได้ หน่วย เขียนย่อเป็นภาษาอังกฤษกรัมเขียนเป็น G เล็กนะครับส่วนกิโลกรัมก็คือ K เล็ก G เล็กนะครับผมอันนี้คือความหมายของมวล มวลคือปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบเป็นวัตถุมีหน่วยเป็นกรัม หรือกิโลกรัมนะครับผมโดยที่มวลเนี่ยมีค่าคงที่เนาะ มีค่าคงที่ เสมอไม่ว่าเราจะย้าย วัตถุนั้นไปอยู่ที่ไหนนะครับผมมวลก็มีค่า คงที่เสมอ ต่อไปคำถามต่อไปวัตถุมีน้ำหนักได้อย่างไร วัตถุมีน้ำหนักได้อย่างไรนะครับผม stop ไว้ stop ไว้แล้วก็ ลองตอบเอง สมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับวัตถุมีน้ำหนักได้เนื่องจาก อีน้องเขียนไปเนาะเนื่องนะครับเนื่องจาก วัตถุ ถูกแรง ดึงดูด ของโลก ดึงดูด ไว้นะครับผมเขาถามว่าวัตถุมีน้ำหนักได้อย่างไร วัตถุมีน้ำหนักได้เนื่องจากวัตถุนั้นน่ะถูกแรงดึงดูดของโลกดึงดูดไว้นะครับทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนัก โดยน้ำหนักมีหน่วยเป็นอะไรนะ ถูกต้องนะครับ น้ำหนักมีหน่วยเป็น นิวตัน หรือ ตัว N ใหญ่นั่นเองนะครับผมนี่คือคำตอบนะ เป็นการทบทวนนะครับ ครูจะมาไกด์แนวทางการตอบให้เฉยๆนะ อาจจะไม่ลงลึกเหมือนการบรรยายใบความรู้ด้านบนที่ผ่านมานะครับ ต่อไปข้อ3อันนี้น่าจะตอบได้นะ แรงโน้มถ่วงมีทิศทางอย่างไร แรงโน้มถ่วงมีทิศทางอย่างไร Stop ไว้ เขียนลงไป แล้วก็ดูแนวการตอบ โอเค สมมติว่าเขียนลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทิศทาง ลงสู่ พื้นอะไร พื้นโลกนะครับ มีทิศทางลงสู่พื้นโลกก็คือ มีทิศทางอย่างนี้เนาะ ถ้าโลกเป็นลักษณะ รีเกือบกลมนะครับ แรงโน้มถ่วงทุกๆที่บนโลกก็จะมีทิศทางแบบนี้ นะครับผม เป็นแบบนี้นะครับผม เป็นแรงดึงดูด ที่เข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลก 4 ให้นักเรียนเขียนเส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเมื่อถูกปล่อยจากมือ เขียนได้ไหม ยกตัวอย่าง เนี่ยมีตัวอย่างให้ดูละในช่องที่1นะครับ ถ้าปล่อยฟองน้ำทิศทางก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ขอนไม้ก็เป็นอย่างนี้ ใบไม้ก็อาจจะ ไปมาไปมาแล้วสุดท้ายก็ตกลงสู่พื้น เมล็ดถั่วเป็นยังไง ก็คงจะตกเป็นอย่างนี้ ลูกบอลเป็นยังไง ก็คงจะตกเป็นแบบนี้ ตก แต่ลูกบอลอาจจะกระดอนเล็กน้อยแบบนี้ก็ได้ สุดท้ายแล้ว วัตถุตัวอย่างทั้ง6วัตถุที่ปล่อยมือเนี่ยนะครับผมก็จะ เคลื่อนที่ลงสู่พื้นหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำมัน ฟองน้ำ แท่งไม้ ใบไม้ เมล็ดถั่ว หรือว่าลูกบอลก็ตามนะครับ ข้อ5นี่เนื่องจาก เป็นคำถามต่อจากข้อ4เลย เขาบอกว่าจากข้อ4เนี่ยเมื่อปล่อยวัตถุจากมือวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือไม่อย่างไร นะครับ ข้อนี้เนี่ยนักเรียนสังเกตดูดีๆว่ามันมี2คำถามอยู่ในคำถามเดียว คำถามแรกวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือไม่อย่างไร หรือไม่ก่อนนะ หรือไม่ก่อน เราต้องตอบว่าใช่หรือไม่ นะครับผม ส่วนเปลี่ยนแปลงอย่างไรล่ะ ก็มาขยายคำตอบว่าใช่หรือไม่น่ะ มันเป็นอย่างไรต่อนะครับผม เมื่อปล่อยวัตถุจากมือวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือไม่ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะครับ ตอบเลย เปลี่ยนแปลง การ เคลื่อน ที่นะครับ โดย เคลื่อนที่ ลงสู่ พื้นนี่นะครับผม ครอบคลุมละนะครับคำตอบนี้ครอบคลุมสิ่งที่เขาถามละ เขาถามว่าวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือไม่ นี่เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะอย่างไรล่ะ โดยเคลื่อนที่ลงสู่พื้นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อ 6 ก็น่าจะตอบได้ละมั้ง ผลไม้ที่หลุดออกจากขั้วของกิ่งก็คือหลุดออกจากต้นไม้นั่นแหละนะครับ จากที่ต่างๆบนโลกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไร พร้อมเขียนอธิบายเหตุผล ตอบข้อไหนดี กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู ขอไข่นะครับผม stop ไว้ก่อนนะ ลืมบอกให้ stop เหตุผลอันนี้ stop ไว้ เหตุผลทำไมถึง ผลไม้เนี่ยถึงมีการเคลื่อนที่ ในลักษณะขอไข่เมื่อหลุดจากขั้ว ที่ต้นไม้ เพราะเหตุใด เหตุผล stop ไว้คิด แล้วก็เขียนไปก่อน แล้วก็ดูครูเฉลย stop ไว้ สมมติว่าเขียนลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุผลก็คือ ผลไม้ เคลื่อนที่ ตามอะไร ตามแรงดึงดูดนะครับ ตามแรงดึงดูด ของโลกนะครับ แรงดึงดูดของโลกหรือ แรงโน้ม ถ่วง ของโลกนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมข้อที่ 7 ครูย้ำหลายรอบมากเลยนะ อันนี้ถ้าเราอยู่ที่เชิงเขาแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อตัวเรา จะเท่ากัน หรือไม่นะครับ จะเท่ากันหรือไม่อย่างไร ถ้าเราอยู่ที่เชิงเขาขอเพิ่มโจทย์นิดหน่อย ถ้าเราอยู่ที่เชิงเขา กับยอดเขา เชิงเขากับยอดเขาเนี่ยนะครับ แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อตัวเราจะเท่ากันหรือไม่อย่างไร เขาถามอยู่2คำถาม คำถามแรกคือเท่ากันหรือไม่ คำถามที่2คือ เท่าหรือไม่เท่าน่ะอย่างไร จงอธิบายเหตุผลมาสินะครับผม คำตอบข้อนี้ก็คือ แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อตัวเราบริเวณเชิงเขากับยอดเขาจะ ไม่เท่ากันนะครับ ไม่ เท่า กัน เพราะอะไร เพราะ เชิงเขาอยู่ใกล้ศูนย์กลางโลกมากกว่า อยู่ใกล้ ศูนย์กลาง โลก มากกว่า ยอดเขา จึงทำให้ จึง มีแรง โน้มถ่วง กระทำ ต่อตัวเรา เป็นยังไง มากกว่าหรือว่าน้อยกว่า มากกว่านะครับ วัตถุ2วัตถุนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุ ที่มีมวลเท่ากันเลยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางโลก นะครับผมก็จะมี แรงโน้มถ่วงมากระทำที่มากกว่าอยู่ไกลจุดศูนย์กลางโลกนะครับ เชิงเขาเนี่ยอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางโลกมากกว่ายอดเขา เพราะฉะนั้นแล้วแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อตัวเราเมื่ออยู่บริเวณเชิงเขาเนี่ยก็จะมีมากกว่าแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อตัวเราที่อยู่บริเวณยอดเขานั่นเองนะครับ โอเคไหม ผ่านแล้วนะ ต่อไปข้อที่ 8 เมื่อออกแรง เท่าๆกันผลักวัตถุ A กับวัตถุ B วัตถุ A เนี่ย มีมวล มาก วัตถุ B มีมวลน้อย วัตถุชนิดไหนจะเคลื่อนที่ ก่อนกัน วัตถุ A มีมวลมาก วัตถุ B มีมวลน้อย ออกแรงเท่าๆกันผลักวัตถุ วัตถุ A หรือ B จะเคลื่อนที่ก่อนกัน แน่นอนว่าต้องเป็นวัตถุอะไร ตอบ stop ไว้คิด ตอบ คำตอบก็คือวัตถุ B จะเคลื่อนที่ นะครับผมก่อน เพราะวัตถุ B มีมวลน้อยกว่า วัตถุ A วัตถุที่มีมวลมากนะครับ ทวนคอนเซปต์นะ วัตถุที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มการเคลื่อนที่หรือหยุดการเคลื่อนที่ก็ตามนะครับ ข้อ 9 อยู่ในใบงานเลย มันรูปใน ใบงานเลยนะครับ รถบรรทุก C และ D เคลื่อนที่บนถนนด้วยความเร็วเท่ากัน เมื่อเบรกด้วยแรงเท่าๆกัน คันไหนจะหยุดก่อนกัน ใช้ concept เดียวกันเลย วัตถุที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ แล้วจะทำให้มันหยุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ทำให้หยุดนิ่ง ดังนั้นแล้ววัตถุที่มีมวลมาก ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยาก ถ้ารถบรรทุก C กับรถบรรทุก D กำลังเคลื่อนที่ C มีมวลมาก D มีมวลน้อย อันนี้เขียนผิด D คันเล็กกว่าก็ต้องมีมวลน้อยกว่านะครับผมถ้าเบรกด้วยแรงเท่าๆกันเนี่ยนะครับวัตถุ C ก็จะหยุดได้ยากกว่า เพราะมีมวลมากกว่านะครับผม เขาถามว่าคันไหนจะหยุดก่อนกัน คันไหน ถ้าถามว่าคันไหนจะหยุดก่อนกันนักเรียนจะต้องตอบว่า D หรือว่า C รถบรรทุก D หรือว่า C D นะครับ D จะหยุดก่อน เพราะว่ามีมวลน้อยกว่านะครับผมมีมวลน้อยกว่า ก็จะหยุดก่อน แต่วัตถุ C เนี่ยมีมวลมากกว่านะครับ ก็จะใช้เวลาหยุด ที่นานกว่าวัตถุ D คอนเซปต์2ข้อนี้นะครับ ข้อที่ 7 กับข้อที่ 8 คอนเซปต์ของมันก็คือ วัตถุที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มการเคลื่อนที่หรือหยุดการเคลื่อนที่ นั่นเองนะครับผมกลับไปทบทวนใบงาน ตรวจสอบความถูกต้อง เสร็จแล้วนำมาส่งในวันเวลาที่กำหนดนะครับ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าอย่าลืมเขียนชื่อ